ซ่อนรูปริชชี่อรเณศปล่อยภาพเซตล่าสุดถูกทักรัวๆแบบนี้ เป็นสาวสวยที่หุ่นดีผิวดีมากสำหรับริชชี่อรเณศนอกจากจะเป็นนักแสดงที่หลายคนรู้จักกันแล้ว ยังเป็นนักกีฬา นักแบดมินตันอีกด้วยล่ะค่ะ และในตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าริชชี่นั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับพระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์และล่าสุดในไอจีของริชชี่ได้ปล่อยภาพสุดน่ารัก หลังจากที่เธอได้ถ่ายรูปที่ข้างหน้าม้าหมุนริชชี่ใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อยืดสีขาว แถมยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมหุ่นว่าดีมาก ขาวมาก สำหรับริชชี่มีผลงานเรื่องแรกคือภาพยนตร์คู่กรรม รับบทเป็นอังสุมาริน แสดงร่วมกับณเดชน์คุกิมิยะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของสุภาชัยศรีวิจิตรนั่นเองล่ะค่ะ